ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่มารีอองตัวเน็ตในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ยี่สิบหก
เออ เอ็งว่าไหมสกูตเตอร์นี้นี่มันไม่แรงเลย
ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
ดูนะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
ต้องใช้เท้าอีก ด้วยความที่อยากฉันไม่อยากใช้เท้าให้เมื่อยอะ ไปได้เรื่อยๆแต่ประเด็นคือเราพามันมาเล่นบนยานอวกาศเนี่ย
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการเปิดโลกทัศน์ให้กับคนไทยด้วยศิลปะระดับโลกเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
เราได้ไปใส่ มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ของ safety อะไรทั้งหมด
แล้วเสด็จเข้าห้องประชุมศรีอยุธยา
กลางสกูตเตอร์แล้วใช่ไหม
ทรงเปิดการแสดงปาฐกถาวชิราวุธานุสรณ์ครั้งปฐมฤกษ์เรื่อง
แบบนี้ แล้ว งั้นขอให้พ่นนายหน่อย
พระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
เอามาใส่ของฉัน นะ
เป็นรัชกาลที่หกพร้อมทั้งแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีด้านการศึกษาและการสร้างเสริมคุณลักษณะของพลเมืองอีกด้วย
เอาเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พัดลมก็ไม่ได้ติดนะ เฮ้ย ลมติด ไม่น่าใช่แล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้เร็วโอ้โหโอ้โห เออ เย่เลยเลย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางเจียมจิตจิราธิวัฒน์
มันใช้เวลาแบบนี้แล้วเนี่ย ในเมื่อเขาใส่ไม่ได้
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
แล้วก็ต้องมาใส่ไอ้เพื่อ เองแหละ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์
เท้าเขายังเหลือเลย โยนทิ้งซะ ลืมไปนี่มันอวกาศใส่ไม่ได้นี่นะ
พระเทพกรีฑาวาสในการพระราชทานเพลิงศพนางเจียมจิตจิราธิวัฒน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบ
อืมเฮ้ย เมื่อกี้เกือบติดไปแล้วโอ๊ย
เมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี นางเจียมจิตจิราธิวัฒน์เกิดวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เรียนวิชานารี
ได้เวลาติดไอพ่น
โรงเรียนประชาวิทย์ยกส่วนจังหวัดลำปาง โรงเรียนเรยีนาเชรีจังหวัดเชียงใหม่
การติดไอพ่นนี่มันยากจริงๆ
สู่ระดับอุดมศึกษาศึกษาที่โรงเรียนสากลการบัญชีกรุงเทพมหานคร เมื่อสำเร็จการศึกษาได้ทำงานฝ่ายบัญชีในธุรกิจของครอบครัวหานกิติวัฒน์และย้ายไปทำที่ฝ่ายการเงินห้างเซ็นทรัลสาขาวังบูรพา
คิดออกแล้ว วิธีใส่ให้มันติดแน่นเลย
นางเจียมจิตได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์ด้านครอบครัวสมรสกับนายสุทธิพรจิราธิวัฒน์มีบุตรชายหนึ่งคน
ฉันจะต้อง
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในงาน Unveiling Thailand's Charm The Royal Gala Night ณ
อื ม
นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
มันเคลื่อนเอง ไม่น่าใช่แล้วแหละสงสัยต้องเป็น เพราะอวกาศ ฉันต้องหยุดเวลาไว้ก่อน ลืมไปเพราะฉันมีเครื่องหยุดเวลา ขี้เกียจใช้ ดูแบตหมด ใส่ต้องทำแบบนี้เลยแหละ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ลองเปิดดู เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ตาย ต้องใส่สิ่งนี้ไว้ก่อน ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคต่างๆ แล้วก็ไปพร้อมกันเลย แล้วในภาพสโลว์ที่คนอื่นเห็นบนดาวอังคาร และใช้กล้องซูมมาอืมนี่มันอะไรแล้วเมื่อหยุดเวลาดูทีโอ้ยหายไปแล้วอืมจะมีคนหยุดเวลาและทำสิ่งนี้เออไม่น่าอยู่แล้วแหละโอ๊ยคราวนี้ก็หายไปเลยแล้วก็กลับมาอีกทีว่าเมื่อระเบิด แต่พลซักไม่เหลือ อืม ไอ้คนที่หยุดเวลา ทำไมถึงมัน เออ นั่นพลุ ได้เวลา ระเบิดพลุ เออ ตูม ใครมีคน อันนี้เวลาไว้ อยู่ดีๆ ไม่รู้ใคร ได้เสกระเบิดมาคราวนี้ ก็ ตูม กลายเป็นโกโก้ครัน แล้วก็อีก ตูม ส่งระเบิดนี้เจียทำให้เกิด ล้อเลยหลุด มาเป็นเก้าอี้เลย สนับแขนสนับขาเต็มไปด้วยเลือด ทำไม่ได้เก้าอี้นั่ง และอยู่ดีๆได้ยินเสียงโคมคามโคมคาม และก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้นมา และอยากมีคนอยากให้เจ้านั่นหยุด ฉันก็ไม่ได้ทำให้หยุด และมันก็ได้ถูกไม้คทาไฟ และไม้คทาน้ำแข็งปนกันกลายเป็น ระเบิดแล้วก็ จบข่าว